สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .6 EP ที่น่ารักของครูศิลป์นะครับวันนี้เรากลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับกับบทเรียนออนไลน์วิชาสังคมศึกษาขณะนี้นะครับเรายังเรียนอยู่ที่หน่วย การเรียนรู้ที่3นะครับเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ และเรื่องในวันนี้ก็คือเรื่องสิทธิของผู้ใช้แรงงานนะครับและการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น ซึ่งเป็น2เรื่องสุดท้ายนะครับของหน่วยการเรียนรู้นี้ หลังจบบทเรียน2เรื่องนี้แล้วนะครับคุณครูศิลป์จะ สอบเก็บคะแนน นะครับนักเรียนในครั้งหน้าเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนเตรียมตัวนะครับทบทวนบทเรียน ทุกเรื่องเลยนะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่3เรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับการสอบเก็บคะแนนของครูนะครับจะสอบในรูปแบบของ Google Form นะครับ จะมีแบบง่ายและแบบยากด้วยเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องดูคลิปของครูนะครับเพราะบางข้อเนี่ยครูเพิ่มเติมมาให้จากหนังสือเรียนนะครับเป็นเกร็ดความรู้เป็นความรู้เพิ่มเติม ในคลิปวิดีโอ นะครับคนไหนที่ไม่ได้ดูคลิปก็จะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับ สำหรับเรื่องที่เรียนในวันนี้นะครับเรื่องแรกสิทธิของผู้ใช้แรงงานผู้ใช้แรงงานคือใครลูก นะครับเกร็ดความรู้แรกเลยวันแรงงานแห่งชาตินะครับ วันแรงงานแห่งชาตินักเรียนทราบไหมว่าตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร นะครับ เฉลยก็คือวันที่1พฤษภาคมนะครับวันที่1เดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะฮะผู้ใช้แรงงานหมายถึงผู้ที่ตกลงทำงานให้กับนายจ้างนะครับโดยจะได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกัน ผู้ใช้แรงงานเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายแรงงานนะครับซึ่งกฎหมายนั้นก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่7นะครับพุทธศักราช 2562 มีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัตินะครับเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ ของผู้ใช้แรงงานนะครับคุณครูแบ่งออกเป็นประเด็นสำคัญดังนี้นะครับ แต่คุณครูจะบอกนักเรียนก่อนนะครับว่าที่คุณครูยกตัวอย่างนะครับประเด็นสำคัญมาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ถ้านักเรียนจะอ่านอย่างละเอียดนะครับให้นักเรียนศึกษาจากหนังสือเพิ่มเติมไปด้วยตั้งแต่หน้า155นะครับคุณครูจะยก ประเด็นที่สำคัญนะครับมาให้นักเรียนได้ศึกษาในวิดีโอนี้ นะครับเพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนมากเกินนะครับเรื่องแรกคือเรื่องเวลาทำงาน นะครับเวลาทำงานจะต้องไม่เกิน8ชั่วโมงต่อวันหรือตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันนะครับและไม่เกิน48ชั่วโมงต่อสัปดาห์อันนี้คืองานปกติทั่วไปนะครับแต่งานที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเช่นอะไรบ้างลูกเช่นงานที่ทำในที่สูงนะครับงานที่ เกี่ยวข้องกับสารเคมี นะครับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคน นะครับ ให้มีเวลาทำงานปกติไม่เกิน7ชั่วโมงต่อวันนะครับและไม่เกิน42ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ต่อไปเรื่องค่าตอบแทนในการทำงานนะครับ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเช่น นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างอย่างถูกต้องและตรงเวลานะครับอย่างถูกต้องและตรงเวลานายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างในวันลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ เดี๋ยวประเด็นต่อไปจะมีบอกนะครับการลา เรื่องการลานะลูกนะครับลูกจ้างมีสิทธิ์ในการลาตามกฎหมายการลาแปลว่าอะไรลูกการลาแปลว่า หยุดไม่ได้ไปทำงานนะครับเช่นลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระจำเป็นไม่น้อยกว่า3วันทำงาน นะครับ ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์คือตั้งท้องนะครับมีสิทธิลาคลอดเพื่อคลอดบุตรไม่เกิน92 98วัน นะครับค่าชดเชย นะครับค่าชดเชย ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยหากถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดนะครับ หากถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดนะครับเช่นลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกัน ครบ120วันนะครับแต่ไม่ครบ1ปีเนี่ยมีสิทธิได้รับค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายจำนวน30วัน นะครับในหน้า156ก็จะบอกไปเลยในอะไรลูกในสัดส่วนอื่นๆนะครับเช่น ครบ1ปีแต่ไม่ครบ3ปีได้รับค่าชดเชย นะครับเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย90วันนะครับก็เอาจำนวนวันคูณไปเลยค่าจ้าง300บาทนะครับเป็นค่าจ้างอัตราสุดท้ายก็คูณ30ไป300คูณ30นะครับก็ได้ประมาณเท่าไหร่ลูก 9,000 บาทนะครับ หรือ นะครับครบ3ปีแต่ไม่ครบ6ปี นะครับได้รับค่าจ้างสุดท้าย180วันครบ6ปีแต่ไม่ครบ10ปีได้รับ140วันครบ10ปีแต่ไม่ถึง20ปีนะครับได้รับค่าจ้างสุดท้าย300วันนะครับ20ปีขึ้นไป นะลูกทำงาน20ปีขึ้นไป ถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดเนี่ยจะได้รับค่าจ้างอัตราสุดท้าย400วัน นะครับ เป็นต้นอันนี้คือค่าชดเชยนะครับ ต่อไปค่าชดเชยพิเศษเนื่องจากการย้ายสถานประกอบกิจการ นะครับ เนื่องจากการย้ายสถานประกอบกิจการหมายถึงอะไรลูกย้ายสถานที่ทำงาน นะครับ นายจ้างที่ประสงค์จะย้าย สถานประกอบการไปตั้งในที่ใหม่นะครับต้องปิดประกาศแจ้งลูกจ้างทราบล่วงหน้า นะครับ ในพื้นที่ที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ย ไม่น้อยนะครับติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่า30วัน นะครับก่อนที่จะย้าย นะครับและต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษให้ลูกจ้างที่ไม่ประสงค์ไปทำงานณสถานที่แห่งใหม่ นะครับ อย่างน้อย7วันนะครับอย่างน้อย7วัน ต่อไปนะครับ นายจ้างผิดนัดไม่จ่ายค่าตอบแทนนะครับในกรณีที่นายจ้างไม่คืนเงินประกันนะครับหรือไม่จ่ายเงินในกรณีบอกเลิกจ้างนะครับโดยไม่บอกล่วงหน้านายจ้างต้องเสียดอกเบี้ยนะครับให้ลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนด นะครับคือ15%ต่อปี นะครับอันนี้คือถ้าไม่จ่ายต้องเสียดอกเบี้ยด้วย การจ้างแรงงานเด็กนะครับห้ามนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า15ปีเป็นลูกจ้างนะครับถ้ามีการจ้างงานเด็กอายุต่ำกว่า18ปีเป็นลูกจ้างนะครับนายจ้างต้องแจ้งต่อพนักงานตรวจสอบแรงงานนะครับภายใน15วัน นับตั้งแต่วันที่เด็กเข้าทำงานนะครับลูก เรื่องต่อไปนะครับการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นก็คือ พื้นที่ต่างๆนะครับที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ นะครับ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะครับเป็นการรวมกลุ่มกันของคนหลายคนที่มีความสนใจนะครับมีจุดประสงค์หรือมีอาชีพอย่างเดียวกันเพื่อทำงานหรือแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพของตนเองและของกลุ่มนะครับเช่นการผลิตการขนส่งการจำหน่ายจ่ายแจกสินค้าและบริการ นะครับ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นเนี่ยมีเป้าหมายนะครับเพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นในด้านต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูพื้นฐานนะครับปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นบ้างนะครับอย่างแรกคือ ปัญหาการขาดความรู้เรื่องการตลาดนะครับเรื่องการตลาดก็คือเรื่องสถานที่นำสินค้าไปขายนั่นเองนะครับเมื่อผู้ผลิตในท้องถิ่นผลิตสินค้าได้แล้วส่วนใหญ่มักมีปัญหาคือไม่มีแหล่งจำหน่ายสินค้านะครับจึงมักถูกพ่อค้าคนกลางกดราคาผลผลิตให้ต่ำลง พ่อค้าคนกลางคือใครครับที่รัก พ่อค้าคนกลางก็คือคนที่ทำไมลูกมารับซื้อสินค้าของเราเพื่อไปขายต่อนะครับเขาจะกดราคาของเราให้ทำไมให้ถูกนะครับแล้วเขาก็นำไปขายในราคาที่ทำไมค่อนข้างแพงกว่าเพราะนั้นเขากินกำไรซึ่งเป็นปัญหาเลยนะครับของ เศรษฐกิจในท้องถิ่น นะครับต่อไปปัญหาเรื่องขาดเงินทุนและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ผู้ผลิตในท้องถิ่นมักเป็นผู้ผลิตรายย่อยนะครับซึ่งจะมีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบการน้อยนะครับทำให้ไม่สามารถใช้เครื่องมือและเครื่องจักรที่ทันสมัยได้นะครับเนื่องจาก เครื่องมือเครื่องจักรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับจึงมักมีราคาสูง นะครับทำให้สินค้าและบริการที่ผลิตได้อาจจะไม่ได้มาตรฐาน นะครับหรือผลิตได้น้อยได้ช้า นะครับ ต่อไปราคาผลผลิตตกต่ำ นะครับปัญหา ผลผลิตตกต่ำนะครับในที่นี้หมายถึงสินค้าเกษตรกรรมเนี่ยซึ่งมีสาเหตุมาจากภัยธรรมชาตินะครับเช่นน้ำท่วมฝนแล้งนะครับศัตรูพืชระบาดทำให้ผลผลิต นะครับ มีคุณภาพไม่ดีนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตได้น้อย นะครับ ต่อไปปัญหาต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากในปัจจุบันนะครับสินค้าต่างๆมีราคาสูงขึ้นทำให้ผู้ผลิตเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เพราะต้องนำมาเป็นค่าใช้จ่ายนะครับปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้นเช่นค่าพันธุ์พืชค่าปุ๋ยค่าสารกำจัดแมลงค่าแรงต่างๆนะครับและปัญหาสุดท้ายคือปัญหาการคมนาคมขนส่งที่ไม่สะดวกนะครับเนื่องจากแหล่งผลิตสินค้าเกษตรนะครับอยู่ห่างไกลจากตลาดมากทำให้ผู้ผลิตสินค้าต้องรีบขายสินค้านะครับให้กับพ่อค้าคนกลางก่อนที่ผลผลิตจะเสียหายนะครับบางครั้งเราปลูกผลไม้เราปลูกพืชเนี่ย นะครับ การขนส่งลำบากแล้วอยู่บนดอยสูงอยู่บนภูเขา นะครับชาวเขาจำเป็นต้องขายให้กับพ่อค้าคนกลาง เพราะตนเองทำไมลูกไม่มีรถไม่สามารถขนสินค้าได้สะดวกนะครับก็เลยต้องยอมขายให้กับพ่อค้าคนกลางในราคาที่ถูก นะครับ ต่อไปนะลูก นะครับคือเป้าหมายการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ นะครับเป้าหมายคือเพื่ออะไรบ้าง นะครับ เพื่ออย่างแรกเลยแก้ไขปัญหาราคาสินค้า นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับแก้ไขปัญหาพ่อค้าคนกลางครูบอกมาแล้วพ่อค้าคนกลางเนี่ยคือรับซื้อของเราและไปขายต่อนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะทำไมลูกกดราคาสินค้าในท้องถิ่น นะครับให้ถูกและตัวเองก็ทำไมลูกขนไปขายในราคาที่แพงเพื่อเก็งกำไรนะครับกินกำไรนะครับทำให้ผู้ประกอบนะครับผู้ผลิตในท้องถิ่นเนี่ยทำไมลูกโอ้ค่อนข้างที่จะ ได้รับค่าตอบแทนน้อยนะครับ ปัญหาต่อไปคือปัญหา ระบบชลประทาน นะครับคือเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำนะครับเพื่อส่วนใหญ่เลยก็คือสินค้าเกษตรใช่ไหมลูกเลี้ยงสัตว์ด้วยเกษตรด้วยนะครับที่เราใช้น้ำในการผลิต นะครับแก้ไขปัญหาตลาดรับซื้อสินค้า นะครับแล้วก็ แก้ไขปัญหาเงินทุนนะครับมีการระดมทุนมีการ ให้กู้ยืมนะครับแก้ไขปัญหาเงินทุนและเรื่องสุดท้ายก็คือแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน นะครับมีการแบ่งพื้นที่ดินทำกินให้กับสมาชิก นะครับเดี๋ยวนักเรียน มาศึกษานะครับต่อ ในเรื่องรูปแบบการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น นะครับ ตัวอย่างการรวมกลุ่มนะครับทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นเช่นสหกรณ์การเกษตรนะครับสหกรณ์ร้านค้ากลุ่มแม่บ้านสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับหรือว่าจะเป็น กองทุนหมู่บ้าน นะครับ สหกรณ์นักเรียนเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมลูกตอนป .5 ใครสอนเอ่ยครูศิลป์นั่นเองตอนป .5 เราเรียนไปแล้วว่าสหกรณ์เนี่ยมีกี่รูปแบบครับ มี7รูปแบบนะครับ มี7รูปแบบนะครับมีสหกรณ์เนี่ยตัวอย่างคือสหกรณ์การเกษตรนะครับเป็นการรวมถือว่าเป็นการรวมกลุ่ม ทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นด้วยนะครับสหกรณ์ร้านค้า กลุ่มแม่บ้านนะครับกลุ่มแม่บ้าน สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับกองทุนหมู่บ้าน นะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะครับ3การรวมกลุ่ม นะครับ3กลุ่มนี้นะครับกลุ่มแรกกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มออมทรัพย์เป็นการรวมกลุ่มการเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกประหยัดนะครับรู้จักการอดออมอดทนพัฒนาตนเองนะครับรู้จักช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือสมาชิกในกลุ่มที่เดือดร้อนด้วย นะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับกลุ่มออมทรัพย์คลองเปีย นะครับ กลุ่มออมทรัพย์คลองเปียตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา นะครับเป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินและความยากจนของชาวบ้านนะครับในระยะเริ่มต้นเนี่ยมีสมาชิกเพียงแค่51คนเท่านั้น นะครับมีเงินออมครั้งแรก 2,850 บาท นะครับแต่ปัจจุบันนี้มีสมาชิก หลายร้อยคนนะครับมีเงินออม นะครับมีเงินหมุนเวียนในกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยร่วมพันล้านร่วมเป็นพันล้านบาทนะครับ ทางกลุ่มออมทรัพย์ให้สมาชิกกู้เงินนะครับเพื่อไปใช้ในการประกอบอาชีพได้โดยเสียอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.2 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับการฝากเงินให้ฝากได้เดือนละไม่เกิน 1,000 บาท และต้องฝากเท่ากันทุกเดือนให้ครบ1ปีนะครับโดยจะได้รับดอกเบี้ยร้อยละ5บาทต่อปี นะครับกลุ่มออมทรัพย์คลองเปียได้มีการนำผลกำไรมาจัดตั้งเป็นกองทุนสวัสดิการให้กับคนในชุมชน เหมือนหมายความว่าอะไรลูกก็นำผลกำไรนั้นมาทำไมตอบแทนให้กับชุมชนนะครับ จัดเป็นสวัสดิการให้กับคนในชุมชนเช่นกองทุนเด็กกำพร้านะครับกองทุนผู้สูงอายุกองทุนสุขภาพนะครับและพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง นะครับโดยไม่พึ่งพาเงินกู้จากภายนอกเลย นะครับ ต่อไปอย่างที่สองนะครับที่ครูยกตัวอย่าง ให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนนะครับคือกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านนะครับ เป็นการรวมกลุ่มของแม่บ้านเพื่อประกอบอาชีพโดยนำความรู้ ความสามารถมาสร้างเป็นรายได้ ให้กับตนเองและครอบครัวนะครับเช่นกลุ่มทอผ้ากลุ่มทอพรมเช็ดเท้ากลุ่มทำไม้กวาดกลุ่มทำเครื่องจักสานกลุ่มทำอาหารเป็นต้น นะครับ คุณครูยกตัวอย่าง กลุ่มแม่บ้าน ป่าซางวิวัฒน์นะครับผลิตกระดาษเส้นใยสับปะรดนางแล นะครับตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นแหล่งกำเนิดพันธุ์สับปะรด นางแลนะครับเป็นสับปะรดที่มีรสชาติดีซึ่งได้รับความนิยมจากผู้บริโภคนะครับชาวตำบลนางแลจึงปลูกสับปะรดเป็นอาชีพหลักนะครับโดยเฉลี่ยครอบครัวหนึ่งเนี่ยจะปลูกสับปะรดประมาณ 3-5 ไร่นะครับ โดยพื้นที่1ไร่สามารถปลูกสับปะรดได้ประมาณ 8,000 ตันนะครับซึ่งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในที่นั้น นะครับ กลุ่มแม่บ้านป่าซางวิวัฒน์นะครับจัดตั้งขึ้นและได้รับการ สนับสนุนนะครับความรู้นะครับในการวิจัยผลิตกระดาษจากสับปะรด นะครับจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนวิจัยนะครับเดิมหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเกษตรกรจะฟันใบสับปะรดทิ้งนะครับโดยไม่นำมาใช้ประโยชน์กลุ่มแม่บ้านจึงมีการรวมกลุ่มการทดลองนำใบสับปะรด นะครับมาทำเป็นกระดาษ ซึ่งนะครับสามารถสร้างผลิตภัณฑ์นะครับโดยใช้วัสดุในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับช่วยสร้างรายได้ให้กับแม่บ้านอีกทางหนึ่งกลุ่มแม่บ้านจึงนำกระดาษที่ผลิตได้นะครับ ไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้นะครับของที่ระลึกรูปแบบต่างๆเช่น หมวกที่เสียบปากกานะครับกรอบรูปถังขยะ กล่องกระดาษชำระสมุด ปกสมุดโน้ตเป็นต้น นะครับอันนี้ที่ตัวอย่างกลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดเชียงราย ตัวอย่างที่3นะครับลูกกองทุนหมู่บ้านนะครับกองทุนหมู่บ้านเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้านนะครับที่รัฐบาลได้จัดสรรให้เป็นเงิน ที่ใช้ในการบริหารจัดการในท้องถิ่นนะครับเพื่อสร้างศักยภาพเกี่ยวกับความเข้มแข็ง นะครับในด้านสังคมและเศรษฐกิจของประชาชนในหมู่บ้าน คุณครูยกตัวอย่างกองทุนหมู่บ้านไผ่นะครับกองทุนหมู่บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับได้ก่อตั้งตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับหรือสทบ.ได้รับจัดสรรเงิน นะครับกองทุน1 ล้านบาท นะครับโดยมีสมาชิกนะครับ จำนวน70คนนะครับกองทุนหมู่บ้านไผ่สามารถช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกนะครับได้หลายด้านเลยนะครับเช่นส่งเสริมการออมโดยการรับเปิดรับฝาก ถอนเงินนะครับส่งเสริมเงินทุนสร้างอาชีพแก้ไขปัญหาหนี้สินพูดง่ายๆก็คืออะไรลูกกองทุนหมู่บ้านก็คือการได้รับเงินจัดสรรจากรัฐบาลนะครับ ตำบลละ1 ล้านบาท นะครับนำมาทำไมลูกนำมาปล่อยกู้ให้กับ สมาชิกนะครับหรือสามารถรับฝากได้ นะครับก็จะเกิดอะไรลูก ก็จะเกิด รายได้ของกองทุนนะครับเป็นดอกเบี้ย นะครับ แล้วก็นำเงินกองทุนนั้นมาทำไมลูกมาอาจจะทำไม พัฒนาท้องถิ่น นะครับหรือ ส่งเสริมการ ฝึกอบรมสร้างอาชีพ ให้ทุนการศึกษานะครับแก่ เด็กๆในชุมชนนะครับหรือ ดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้พิการได้เป็นต้นนะครับ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นนะครับเป็นรูปแบบการช่วยแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของผู้ผลิตในท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งนะครับโดยอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชนดังนั้นการรวมกลุ่มทาง เศรษฐกิจจึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างลูกนะครับกับบทเรียนวันนี้2เรื่องใช่ไหมครับคือเรื่อง อะไรครับ สิทธิของผู้ใช้แรงงานกับการรวมกลุ่ม ทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น นะครับก็เป็นอันจบบทเรียนนะครับ จบบทเรียนนะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่3เรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับวันนี้คุณครูก็จะมอบหมายนะครับงานให้นักเรียนทำในแบบวัดวิชาสังคมศึกษานะครับในหน้าที่54ถึงหน้าที่56 3หน้า นะครับและสำคัญนักเรียนทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้นักเรียนเตรียมตัวสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่3เรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับการสอบที่บ้าน นะครับการสอบแบบออนไลน์นะครับก็ขอให้นักเรียนชั้นป .6 ของครูนะครับมีความสุข นะครับ สุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโควิด นะครับ แล้วก็ ตั้งใจทำงานส่งครูให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายลูก